ดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเล่ต้องบอกเลยว่าวันนี้แฟนๆ หลายๆคนก็คงจะเฮกันทั้งประเทศเลยนะครับ กับการแข่งขันระหว่างสาวไทยของเรากับโปแลนด์ แอดมินพูดไปก็ตื่นเต้นไปครับ ดีใจมากๆที่สาวไทยของเราปลดล็อกได้สำเร็จหลังจากที่พ่ายมา สาม นัดติด และนัดที่ สี่ ที่พบกับโปแลนด์เจ้าภาพ สาวไทยสามารถเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อ สอง เซตเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆเลย วันนี้ทีมไทยของเราแอดมินต้องขอยกนิ้วให้รัวๆเลยครับ ฟอร์มดีกันทุกคนเลย ทุกตำแหน่งสามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถเอาชนะโปแลนด์ถือว่าเป็นการทุบเจ้าภาพ แล้วก็ทุบทีมที่อันดับสูงกว่าทีมชาติไทยของเราด้วยครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่สาวไทยของเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้แบบนี้คะแนนโลกก็ขึ้นมาพอสมควรเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆ เป็นนัดที่สี่ที่สุดปังจริงๆ ปลดล็อกได้ด้วยการชนะเจ้าภาพ ชนะโปแลนด์ที่เราไม่เคยชนะมาหลายปีแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ